ชาว NotebookSPEC ทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊ก Msi GE หกสอง 7RE สเปคก็จะเป็น Core i เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว แรม สิบหก กิก การ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งเทราไบต์ แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนหน้าจอก็จะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ในส่วนของเกมที่ test เนี่ยจะเป็นเกม Call of Duty นะครับ โอเค ในส่วนของ Setting เนี่ยผมจะปรับเป็น Low โอเค เดี๋ยวผมเปิดเข้าให้ดูแล้วกัน อ่า นี่นะครับ แต่ส่วนนี้มันไม่เกี่ยว มันเป็น texture fill นะครับ ไม่เกี่ยวกัน โอเค เริ่มกันเลยนะครับ frame rate อยู่ที่ หกสิบ ครับ สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆเลย สบายๆ นะครับ โอเค ในส่วนของ setting ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นระดับ medium นะครับ เดี๋ยวรอ restart เกมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ setting นี้จะเป็นระดับ medium นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า texture นี้นะครับ โอเค มาเลย ต่อกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เล่นได้สบายๆเลยครับ เฟรมอยู่ที่ หกสิบ ทั้งสาม setting เลยนะครับ เล่นได้ลื่น สบายๆเลยครับผม โอ้ ใครยิง บอท นะครับ นี่ สบายๆเลยนะครับ อืม ครับ เล่นได้ลื่น ครับ โอเคครับ โอเคครับ setting นี้จะเป็นระดับ High นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า frame rate จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบ ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวรอเข้าไปฉากที่เราบังคับตัวเองก่อน อันนี้เป็นฉากที่ เอ ไอ บังคับให้นะครับ เล่นได้สบายๆครับผม เฟรมสูงสุดอยู่ที่หกสิบกับประมาณห้าสิบยังลงมาสี่สิบแปดนะขึ้นมาแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม What โอเคครับ เดี๋ยวลอง งั้นการรีวิวเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ